วัสดีสนามบินอุดรธานี รอบนี้เฮานั่งเครื่องมาลงอุดรธานีค่ะพี่น้อง ใช้เวลาเดินทางไปไร่จิตภักดีประมาณชั่วโมงครึ่ง อ้ายบุษโลกับยายแดงมาฮับคือเก่าล่ะค่ะ มาอุดรขาดบ่ได้ต้องไปร้านนี้ เฮาสิเข้าบ้านเฮาก็ต้องแวะกินชาเขียวร้านนี้ค่ะ เบรเฮาส์ ทุกรอบจะต้องมา มีช่วงหนึ่งบ่ได้มาเพราะว่าอยากแบบคุมน้ำตาล แต่ว่ามื้อนี้พลาดบ่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แบบน่ารักมากเลยอะ รับอีหยังดีจ้า เดือนหนึ่งแล้วเราจะมาซิมว่ารสชาตินี่คือเก่าบ่ เพราะว่าเห็นคนรีวิวว่า มีบางคนบอกว่าเขาเปลี่ยนผงมัทฉะ หนึ่ง สอง สาม อร่อยเหมือนเดิม ถืกใจโน่หนึ่งในกรุงเทพฯ ยังบ่หาที่ใดที่แบบแซ่บได้ขนาดนี้ คันผู้ใดมาวันธรรมดานะคะ อย่างวันนี้คือไม่มีคนเลยนะคะ
ใช่
มาค่ะ ชาเขียวแล้วเฮาบ่ไปไสแล้วค่ะ เฮากลับไร่จิตภักดีไปกินตำบักหุ่งแล้วก็กินชาเขียว ไปกันค่ะ